สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ มี ลมแรงนะคะ ค่ะ ก็ใกล้ตรุษจีนมา แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ พามาชมบอนสีสวยๆกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ได้ชมมุมนี้ก่อนนะคะ นี่มุมนี้ กระถางนี้ก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะ เขาออกดอกเห็นไหมคะ ออกดอกสวยงามนะคะ ดูดอกของเขานะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกต้นอะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่าที่บ้านนี่ก็คือกอใหญ่นะคะ แล้วก็แยก ไปหลายหน่อแล้วนะคะ แยกกระถาง เพราะว่าเขาจะแน่นมาก ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ว่านเสน่ห์จันทร์ ขาวนะคะ กระดูกสีขาวนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวก็จะมี กลิ่นหอมนะคะ ถ้าที่บ้านไหนปลูกนะคะ ต้นนี้ความงามของเขานะคะ ชินบัญชร โบราณนะคะ ดูสิคะเขาหน้าเข้มมากเลยนะคะ ที่เคยถ่ายให้ได้ชมหลายๆคลิปนะคะว่าชินบัญชร เขามีสองแบบด้วยกันนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะ พันธุ์นี้ เขาจดทะเบียนก่อนนะคะ เป็นชินบัญชรและอีกต้นนะคะ ก็จะเป็นหน้าหวานก็จะออกชมพูนะคะต้นนี้เป็นพันธุ์โบราณนะคะ ก็มีนะคะ สวน วิทยาพรบอนสีเขาก็ยังมีอยู่นะคะ ตอนนั้นที่ไปถ่าย ให้ได้ชมกันนะคะ เขาก็มีต้น อยู่ประมาณ ที่เขาแบ่งขายนะคะ 400 บาทนี่ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ ของเขานะคะ แต่ที่บ้านก็ต้นนี้เป็นจอมนะคะ จอม ก็จะมี4ใบนะคะ จอมเขาก็สวยนะคะ เป็นก้านใบที่แข็งแรง ที่เราใช้ไม้ค้ำไม้ยันนี่ก็คือ ดึงให้เขาแยกจากกันนะคะ เขาจะ ออกมานี่ใบแทบซ้อนกันเลยนะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเพื่อที่ว่าเขาล้มนะคะ แต่ว่าเราใช้ไม้ค้ำนี่ก็เพื่อแยก ใบไม่ให้ซ้อนกันเฉยๆนะคะ จะได้เกิดความสวยงาม ต้นนี้ก็ สวยงามประจำบ้านนะคะ พรรณดาว ถ่ายให้ชมเมื่อไหร่ก็ความสวยงามนี่ มีให้ชมกันตลอดนะคะดูนะคะ นี่ก็6ใบนะถ้าฤดูร้อนนะคะเขาจะ ใบเยอะมากนะคะแต่นี่เป็นฤดูหนาวนะคะใบเขาก็จะ ทิ้งไปบ้างนะคะ นี่แหละค่ะให้ได้ชมความสวยความงาม ส่วนต้นนี้ นี่ ทุกบ้านเชื่อว่าทุกบ้านนะคะแทบทุกบ้านนะคะ เว้นแต่ว่าคนที่ไม่ปลูกบอนสีนะคะเขาจะไม่มี ลองดูนะคะบ้านไหนไม่มีชายชลนี่ ไม่อยากเชื่อนะคะคนที่ปลูกบอนสีนี่ชายชลเดี๋ยวนี้ ราคา ไม่เท่าไหร่นะคะ100 200นี่ได้ต้นใหญ่แล้วนะคะลอง ดูนะคะความสวยงามเขายังอยู่นะคะ เป็นบอนสีที่มีพื้นใบออกเขียวเทาแล้วก็ ป้ายแดงนะคะเป็นบอนป้ายนะคะ สวยงามส่วนพรรณดาวนี่เป็นบอนกัดสีนะคะก็คือปลูกมานี่กัดสีแน่นอน ส่วนชายชลนี่ เป็นบอนป้ายบางทีจะหลุดป้ายนะคะถ้าหลุดป้ายนี่ก็จะ ไม่มีป้ายแดงนะคะก็จะเป็นพื้นเขียวเทาแบบนี้นะคะนี่ ก็จะเหลือแต่ ออกเขียวเทาขาวอะไรประมาณแบบนี้จะไม่มีแดงเขาเรียกว่า ป้ายหลุดนะคะหลุดป้ายนะคะ ก็จะเป็นนางฟ้าก็ว่ากันไปนะคะ แต่ที่บ้านก็ปลูกไว้ตอนนี้ก็ได้ชื่นชมนะคะชอบต้นไหนก็ หยิบจับมา ชมนะคะต้นไหนแข็งแรงโตแล้วเรา จะ เอาออกมาไว้นอกบ้านเราก็ ลองดูนะคะเราก็ลองทำลองปลูกไปนะคะ มุมนี้ก็ต้นไม้ก็ร่มรื่นดีนะคะ มุมบ้านมีบางต้นนะคะหนอนกินใบนะคะ มีตัวหนอนกินใบเหลือแต่ก้านนะคะเห็นไหมคะ อย่างต้นนี้พุทธสุภโชคนี่ ไม่มีใบนะคะเจอหนอนกินเข้าไปนะคะ พอกินเสร็จเขาก็ไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหน ตอนเช้ามาก็ไม่เหลือแล้วนะคะ ต้นนี้ เสน่ห์จันโกเมนนะคะ โอ้โหอยากจะบอก ต้นนี้หน่อเป็น10นะคะแยกไปแล้วนะคะ แยกไปแล้วไว้ข้างบ้านนี้ถ้าใครสนใจทักมาได้นะคะ เพราะว่า เขามีหลายต้นอยู่ ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูต้นเล็ก นี่ค่ะ ต้นที่เราแยกหน่อออกมานะคะ ก็จะมีต้นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือปลูกไว้นอกตู้นะคะ หลวงราชเสน่หาก็แดงนะคะ หลอดใหม่กำลังมา สวยงามนะคะ ที่บ้านก็มี ประมาณนี้นะคะอโกนิมาก็ นี่นะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ นี่ขนาดไม่มีกระถางเห็นมันรากเขาไหมคะ ใบเขาก็ยังสวยอยู่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ได้ชมนะคะ ความสวยความงาม ว่ามีการเจริญเติบโต สวยงามขนาดไหนนะคะสำหรับบอนสีนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจกันตลอดมานะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ